สวัสดีครับคุณโซลา
อ๋อสวัสดีค่ะ มาเมื่อไหร่คะ
ดีเลย
เอาเหรอ กินอะไรมาหรือยังคะ식사하셨어요? อมมาจะเริ่มรายการใหม่ เคลียร์ตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวพาไปกินของตู้เย็นนะ อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยว <laughs> มีอะไรบ้าง
คุณโซลาเก็บอะไรไว้เต็มเลย ซอมบี้บุกก็ไม่เป็นไรนะบ้านนี้
อ๋อชมพี่บัว
<laughs> อยู่ได้อีกสามเดือน
ไม่ กินแป๊บเดียวก็หมด จริง เพราะว่าออมม่าอันนี้ไทยอยู่
ถ่ายอยู่
<laughs> เพราะว่าออมม่ากับครอบครัวชอบกินที่บ้านก็เลยเนี่ยเก็บอย่างอย่างนี้ เราไม่อยู่คอนโดเนาะถ้าอยู่หมู่บ้านอ่ะคืออยากกินยำยำไก่หรือว่ายำหมูยออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขับรถไปซื้อใช่ไหมก็เลยออมม่าชอบเก็บแบบนี้ อาจจะบางอย่างหมดอายุ <laughs> บอกก่อนบอกก่อน
ถ้าถ้าเป็นเอ่อครัวไทยชอบเก็บพวกกุ้งเก็บกะปิเก็บอะไรเงี้ยครับคนเกาหลีชอบเก็บอะไรครับ
อ่าค่ะ อ๋อ คำไม่ได้คือ เดี๋ยวบอกกิมจิค่ะ
เอาวางข้างนอกก็ได้ครับ
เย้กิมจิ คือของอม่าคือขาดกิมจิไม่ได้ อืมอะอะไรนะคะ
ทำเองไหมคะอันนี้
อ๋อไม่ซื้อ <laughs> กิมจิไม่ทำเองซื้ออร่อยกว่า
อืม
<laughs> อันเนี้ยหอมไหมคะกิมจิหอมหอม คือคนเกาหลีขาดกิมจิไม่ได้ขาดไม่ได้คือ ซอส โคชูจังเทนจังอันนี้ขาดไม่ได้อันนี้ทำต๊อกบกกีได้ทักไกบีผัดไก่ผัดหมูทุกอย่างทำได้ทุกอย่างค่ะแล้วก็อันนี้ทำซอสทำซุปเทนจัง
นี่ไม่เก็บได้นานไหมครับพวกนี้
โอ้นานมากโอ้หมดอายุด้วย <laughs> ไม่เป็นไรเทนจังเก็บได้ สิบปี
โอ้
ไม่ไม่นี่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
จริงเหรอ
แต่ว่ากินหมดอายุไม่เป็นไรแต่อันนี้เพิ่งหมดก็เลยซื้อมาใหม่ค่ะแล้วก็ ถ้ารวมซอสอย่างเงี้ยสองอันนี้ ทำ ซอสซัมจังได้กระปุกสีเขียวรู้จักไหมคะอันนี้ต้องมีเทนจังกับโกจูจัง
เอาตัวรอดได้ทุกเหตุการณ์
ใช่อันนี้โอ้อันนี้ นี่กับข้าวนะคะ โอ้โหเครื่องเคียงพันชันอันนี้เรียกว่าพันชันนะคะอันนี้ very special เพราะว่าคุณใหญ่ทำให้จิโฮกับอินซองจากเกาหลีเลยไวน์ชอบเดี๋ยวลองกินดูดีกว่า <laughs> ของคุณใหญ่
ค่ะ เหมือนประกอบของคนไทย
เป็นยังไงคะต้องกินกับข้าวถึงถึงจะรู้
คุณโซลารู้จักปลาจริงจังไหมครับ
จริงจังไม่ใช่ชินจังเหรอ
ไม่ใช่
น่าจะเห็นที่ตลาด
อ่าประมาณนั้น
เออตลาดอันเนี้ย
โอเค
เด็กๆชอบอ่ะจีโฮกับอินซองบอกว่าทำไมของออมม่าไม่อร่อยแต่ของคุณใหญ่อร่อย <laughs> แม่เสียใจมากแต่คุณใหญ่คุณใหญ่ดีใจมากก็เลยบอกคุณใหญ่ทำให้หน่อยแล้วก็เอามาจากเกาหลีเนี่ย อันนี้คันไม่ได้แล้วก็พันชันอ๋ออันเนี้ยเพิ่งทำ กิมจิเหมือนกันอันนี้กิมจิสดแต่ว่า พิเศษ ผักชี <laughs> ทำไมเขา ทำไมเขาอร่อยมาก อร่อยมาก
คุณโซลาชอบกินผักชีเหรอครับ
ใช่ค่ะคือไม่ใช่คนเกาหลีแล้ว <laughs> คนเกาหลีต้องรู้ประโยคนี้ตอนที่มาไทยไม่ใส่ผักชีเพราะว่าคนเกาหลีกินผักชีไม่ได้เจนนี่
เจนนี่แบล็คพิงค์
แบ็คพิง
อ๋อ เขาไม่ใส่ผักชี
อืม
ทำกิมจิเลยอันเนี้ยถ้ากินกับหมูย่างหมูสามชั้นอร่อยมาก เนี่ยกำลังจะกินกับหมูสามชั้นกับอันนี้
แล้ววันนี้เราจะทำ เมนูอะไรครับ
จะ
แตงโมนี่กินเหลือมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานเพิ่งกินฮวาเชฮวาเชคือของหวานเกาหลีตอนเด็กๆอะค่ะออมม่าคือคุณแม่เป็นคุณใหญ่คุณใหญ่เอาช้อนขุดมาแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่สไปรท์ก็ได้หรือผลไม้ที่กระปุกอะค่ะ
อืม อืม
ใส่ทุกอย่างแล้วก็แบบตอนหน้าร้อนนะคะกินแบบนั้น
เห็นเห็นคนใน TikTok ทำอ่ะมันยากไหม
ก็ไม่ยากค่ะไม่ยากง่ายมาก
จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริงเนี่ยเราทำฮวาเชกันนะคะ ทำสูตรของคุณยายก่อน
อ๋อ
ใช้ช้อน เอาอะไรดีแตงโม แตงโมอันนี้สไปรท์ก่อน อ๋อมี น่าจะป้าซื้อมา
อ่าเรียบร้อยขอป้า
เรียบร้อยเออของเด็กขโมยก่อน แล้วก็เอาอะไรดี เอาอะไรดีเนาะมะม่วงดีกว่า
ถ้ามันใส่อะไรก็ได้เหรอครับ
ใส่อะไรก็ได้ค่ะผลไม้
ทุเรียนได้ไหมครับ
ของโปรดอินซอง ใส่ดีกว่า <laughs> คนอื่นไม่กินเอามะม่วงด้วย โอ้ยังไม่เสีย
อันนี้มะม่วงจากฉะเชิงเทราหรือเปล่า
<laughs> อันนั้นกินไปหมดแล้ว
ใช่ไหม อ๋อ
อันนี้อันใหม่
นานมากเลยแล้วถ้าจะ
แตงโม
แล้วนอกจากสไปซ์ใส่อะไรได้อีกไหมครับ
อมมาใส่น้ำมันลมลมใช่ไหมน้ำมันลมลิ้นจี้อร่อยมากแต่สมัยก่อนไม่ใส่เลยไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่แตงโมกับสไปรท์แล้วก็น้ำแข็ง
อ่ะ
ใช่หรือว่าผลไม้กระปุก
อันนี้คือสูตรโบราณเลยใช่ไหม
ซุปโบราณค่ะซุปโบราณไม่ใส่นมอันนี้แบบสมัยนี้ใส่นมสตรอเบอรี่ใช่ไหมแต่จริงๆผมไม่ชอบนมสตรอเบอรี่ ไม่เป็นไร <laughs> โอเคทำเป็นโบราณนะคะแตงโม อันเนี้ย โอ้ ทำเป็นอาชีพเลยนี่ ตอนเด็กนะคะถ้าขูดแตงโมแล้วก็ ถ้าคุณไม่เห็นเนื้อสีแดงตรงเนี้ยโดนตีใช่ต้องแบบขาวสุดๆเลยอ่ะ มันเห็นเหมือนแบบแตงกวา ไม่ไม่ใช่เป็นแบบแตงโม <laughs> เนี่ย แล้วก็เอาน้ำ
อืม
ลงไป ทำแบบนี้นะคะ จะได้ไม่โดนตี
อืม
อย่างนี้เป็นขาวๆจำไว้เออโอเค
โอเคจะจำไว้ครับ อันนี้คือ สูตรคุณโซลา
ใช่ค่ะ
ทำเมื่อวานบอกโบราณครับ
ทำไมคนเกาหลีชอบใช้กรรไกรตัดทุกอย่างอะ
ทำไมคนไทยไม่ชอบตัด <laughs> เพราะว่าง่ายดี
เอาย้อน ก็
<laughs> โอ้มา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  นี่ค่ะ
อันนี้ไปคือไปกินที่ร้านแล้วก็
หยิบมาด้วย
หยิบกลับมาล่ะ
ไม่ใช่ อันเนี้ยแบบแล้วแต่อันนี้อาหารแบบอันใหญ่ แล้วก็อันเล็ก แล้วก็อันนี้อย่างอื่น ใช่มีหลายหลายแบบ ที่บ้าน ที่บ้านของคนเกาหลีต้องมีกรรไกรใช่อันเนี้ยมะม่วงใกล้เสียแล้วต้องกินวันนี้เลย
คนเกาหลีชอบกินเมนูนี้ในช่วงไหนครับ
ช่วงหน้าร้อนค่ะ
หน้าร้อน
ช่วงใช่ช่วงหน้าร้อนร้อนจริงๆร้อนกว่าไทย จริงก็เลยอยากกินแบบนี้จะได้สดชื่นแล้วก็ช่วงนี้เอ่อช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยมีแตงโมค่ะช่วงหน้าร้อนมีจะมีแตงโม
อันนี้ใส่ตามชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือออม่าตั้งแต่เด็กไม่ชอบนมสตรอเบอรี่ก็เลยไม่ใส่แต่ว่า คนที่ชอบนมสตรอเบอรี่หรือว่านมกล้วยหรือว่านมช็อกโกแลตแล้วแต่นะคะแล้วแต่คนที่ชอบแต่ออม่าไม่ใส่ดีกว่า ถ้าใส่แล้วไม่กินแน่ฮวัดเช
ฮอตเช
ฮวาฮวา
ฮวา
ฮวาเช
ฮวาเช
ฮอนุคู่สระอาอ่ะวอเวน
สอนกัน
สระอาฮวา
เวลาไปสั่งจะได้จะได้พูดไม่ผิดไง
อ๋อพูดถูกต้องฮวาเช
ครับ ฮวาเช
ใช่แต่คนเกาหลีออกยากวาวาฮวา ว้าวฮวา
ไม่ใช่ควาวา
ฮวาฮวา
ฮอนฮูก
ฮอนคูกว่าจะได้กินฮวา
นี่เราตักแบ่ง
กินอันนี้ก่อน อืมสไปรท์ สไปรท์รสแตงโม อืม อืมคิดถึง
คิดถึง
คิดถึงตอนเด็ก
มันนานมากเลยนะอ๋อ
คิดถึงแม่ โอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่จำได้ก็แบบสี่ห้าขวบกินเลยค่ะเนี่ย อืม แต่ตอนเด็กๆไม่ใช้แบบนี้นะใช้กะละมังสีเงิน
อุ้ยอย่างนี้มันก็ทำให้เย็นกว่าสิ
ใช่แล้วก็แบบ
มันก็จะได้แบบความเย็น
ใช้ช้อนด้วยกันสี่คน สี่คนพ่อแม่พี่ชายแล้วก็อาม่าก็กินแบบเนี้ย
มันเป็นเมนูที่ต้องแย่งกันกินนะ
ใช่ใช่
แต่อร่อย
อืมสดชื่นสดชื่น ช่วงหน้าร้อนต้องกินนะคะทุกคน ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้แค่เปิดช่องเดียวนะออม่ายังไม่เปิดช่องฟิตแล้วก็มีอีกหนึ่งตู้เย็นข้างนอก <laughs> ถ้ามีคนดู home tour ที่เกาหลีคุณใหญ่มีตู้เย็นห้าเครื่องนะคะ <laughs> ออม่าแค่มีสองเครื่องแล้ววันนี้แค่เปิดช่องเดียวทุกคนมีวิธีเคลียร์ตู้เย็นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะก็มาก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเคลียร์ยังไงมีเมนูอะไรกันบ้างนะคะช่วง 식사하셨어요เคลียร์ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ안녕สวัสดีค่ะ